จ๊ะเอ๋ สบายดีป้าลุง สบายดีสู่ผู้สู่คน สบายดี ฮะ ลูกชิ้น กิน มื้อนี้เลาะ แม่ลิงออกมาเลาะขายน้ำพี่น้อง มันแดดแล้ว เริ่มแดดแล้วบัดนี้ ลิงลิงนะมาถ่าขี่สไลเดอร์ เพิ่นยังบ่ทันเปิด มันยังบ่าย หั้งกับบ่ายโมง พาลิงมาเลาะขายน้ำอยู่บุญบ้านนาจานพี่น้อง หลังจากบ่ได้เลาะขายน้ำหลายมื้อ แดดเฮิงๆ นะแม่ บัดนี้บ่ต้องหนาว คันหนาวแล้วแม่นบ่ได้ขายน้ำโลด เพิ่นก็มีงานฟ้อน เด็กน้อยฟ้อนพี่น้อง เด็กน้อยฟ้อนเนาะ เด็กน้อยนักฮຽນฟ้อน
บ่แม่นบักทุ่งติ บ่แม่นบักหนึ่งบ้าน พุ่นคันแม่นทั้งของบี้จัก แม่นทุ่งกับบักอันโชคบ่ได้ข่าวสมภาษา
ຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າກໍຫຼາຍໆ ຂາຍຂອງຫຼິ້ນ. ແດດແລ້ວບາດນີ້ ແດດກໍແດດແຈ່ມຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດຈ້າແດດແຈ່ມຄັກອີ່ຫຼີ. ລິງຊິໄດ້ຂີ່ງ່າຍບໍ່ສະໄລເດີນີ້ຮະ? ຢ້ານບໍ່ທັນເປີດດອກນີ້. ໃຜໄຫ້ເມື່ອກີ້ນີ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ຍັງໄຫ້ຢູ່ເລີຍ ເມື່ອກີ້ນີ້ຍັງໄຫ້ເວີຍ. ເຂົ້າປ່າໃຫ້ນອນອູ່ບໍ່? ແມ່ໃຫຍ່ປາໃຫ້ນອນອູ່ ແມ່ຕາຊິຕົກແທ້. ກິ້ງໄປກິ້ງມານີ້ ແມ່ຕາຊິຕົກຕຶ້ມ.
ຢ້ານເດີແມ່ເນາະ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ພັດຊິໜາວໆ ສວຍມາພັດຮ້ອນແຫຼະ. ເອີຍ ນ້ອງຕົກລູກ ຢ່າເຮັດອັນນັ້ນ. ອີແມ່ມາແຕ່ຂາຍນ້ຳແລ້ວ.
ນີ້ບຸນຊິເດີນຳໄດ້ ເຂົ້າໄປກາງ
ໃຫ້ມັນໃນກາງມັນຍັງແດດ.
ໄປຂ້າມສະກ່ອນເນາະ.
ຕັດພາບມາບັດນີ້ມືດພີ່ນ້ອງ ກະຊິມືດໆແດ່ເດີ. ຫຼັງຈາກອັນແມ່ລິງມາແຕ່ຂາຍນ້ຳ ແລ້ວກະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເອົາລູກ ຄ່ຳມາແລ້ວກະອອກມາຫາເຍືອງຂຽດພີ່ນ້ອງຢູ່ນາ. ເຂົາເຈົ້າວ່າ ຊາວບ້ານວ່າມາເຍືອງຂຽດໃນນາແມ່ລິງນະໄດ້ ກົ້ນກະໄດ້ ເຍືອງກະໄດ້. ໂອ້ຍ ແມ່ລິງກະຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຊວນເຖົ້າແມ່ກັບລິງລິງອອກມາເຍືອງ. ເມກມັກ โห อย่าแล่น แล่นแฮงกะเต็ก ไป ลงมาลิง ไป หาเยียง ຂໍຢູ່ຂໍກິນແດ່ເດີ. ຄືມີແຕ່ອັນຕາແມງມຸມແທ້. ເຫັນໂຕມັນເຕັ້ນຈັ່ງວ່າຂຽດ.
ເຮີ້ຍ ເຮົາເຫັນບ່ອນຫັ້ນນະ.
ປາມັນກໍນອນນະ ໄປ. ນີ້ໆໆ ຄຸບ ຄຸບ ເອີ ເກັ່ງ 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 ຖິ້ມໃສ່ຄຸ. ລິງ ລິງ ລິງຄຸບຂຽດນ້ອຍກໍເປັນແລ້ວເດີປ້າລຸງ. ນີ້ໆໆໆ ຂຽດນ້ອຍ ຂຽດນ້ອຍ ນີ້ໆ ເອີ ຄ່ອຍຈັບອັນນັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ໄປໃສດອກ. ໃສ່ຄຸ. ມາຫາສະຂຽດນ້ອຍຢູ່ນາພີ່ນ້ອງ. ໃຜກໍວ່າມາກ້ານນາແມ່ລິງນະໄດ້ ໄດ້ ນີ້ລະ ນີ້ໆ ມາກ້ານອັນຂຽດນາແມ່ລິງນະໄດ້ ໄດ້ ໃຜກໍວ່າ ມັນຊຸ່ມເດ້ ມັນເປັນຕໍເຟືອງ ມັນຍັງຊຸ່ມ. ເພາະວ່າອັນຕໍເຟືອງສູງ ຕໍເຟືອງສູງແລ້ວມັນກໍຍັງຊຸ່ມ.
ມີອີກບໍ່ແມ່?
ນີ້ໆໆໆ ຄ່ອຍນີ້ ຄ່ອຍນີ້. ສີປານນີ້ມັນບໍ່ໄປແລ້ວລະ.
ໃສ່ແລ້ວ.
ໃສ່ຄຸ.
ໃສ່ແລ້ວ.
ສະ ສະຫາ.
ເບິດແລ້ວບໍ່? ມີໃຫຍ່ຢູ່ພຸ້ນ.
ມີໃຫຍ່ຢູ່ພຸ້ນ.
ໄກ່ບໍ່ພໍ.
ໄປ ຄ່ອຍຍ່າງຫາ ພາລິງມາຫາຄຸບຂຽດ ຮຽນໄວ້ພີ່ນ້ອງ ຮຽນຫາຢູ່ຫາກິນເອົາຕົວເອງໃຫ້ລອດ. ລະວັງ ລະວັງຄຸຂວາມເດີ ຄຸຂວາມ ເພິ່ນຊິເຫັນບໍ່ໄດ້ກິນຊະ.
ນີ້ ໄດ້ຂຽດ.
ນີ້ໄງ.
ເອົາໃຫ້ແລ້ວ.
ຈັບມາ ຄ່ອຍຈັບ.
ແມ່ອີຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ຄ່ອຍໂພດເຖີ.
ແມ່ອີຫຍັງນະ?
ຢູ່ໃສ?
ນະ
ແມງຈີນາຍ ບໍ່ເອົາກະຢ່າ.
ແລ້ວກໍກົບບໍ?
ນີ້ ໃຫ້ຄຸບກະ ເພື່ອຊິຄຸບໄດ້ມັນກໍໄປແລ້ວເນາະ. ສະ ສະ ຄ່ອຍສະ.
ມາເບິ່ງຢູ່.
ຢູ່ໃສ?
มันบ่ทันได้ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมันเลยบ่ทันออก ถ้าอากาศร้อนๆแดดๆร้อนๆมันจั่งสิออก
กบหน่อย แม่ค้าสิป่นให้บักมีบุญกับเฮา
อืม
กบน้อยนะป่นให้แม่บุญก็ไม่คัน
อืม
พอใหญ่
อืม
กิน
แบ่งพูดกันแล้วบ่ทันได้ฮอดไสล่ะ
ตัวนี้คู่เฮา ตัวนี้คู่แม่ คันกับแม่บุญตัวนี้คู่บักมีบุญ
แบ่งคู่กันแล้ว
กับเฮา
แบ่งคู่แบ่งพูดกันแล้วบ่ทันได้ฮอดไสล่ะลูกข้อยน่ะ
ใช้มึงแน่
เว้นผู้เลยบ่
โหกับปู
อืม แบ่งคู่แบ่งพูด
บ่ได้อืม อืมกู
มันบ่ทันได้ฮ้อนเด้มันก็เลยบ่ทันได้ออก
แม่บุญแม่คันชอนเฮาจับกบ
เขียดน้อย
ลิ้นกินกับบ่พอ
เขียดน้อยลูก
ไม่ก็โอ้ยจับ
พูดอะไร
ได้แล้ว
เขียดน้อย <laughs> ไม่ใช่ตัวหนึ่งเด้ ใช่ว่าเขียดซอง
อ้าว อ้าวเปื้อเดี๋ยวมันบ่ฮู้มันเป็น
ไป
แนวที่ดีอ้าว
มาพี่
บ่เข็ดน้อยค่ะดิ
มันยังติด
หลังจากมาแต่การเมื่อคืนนี่พี่น้องมา กับบ่ได้ถ่ายคลิปต่อซ้ำเอาลูกกินข้าวนอนมื้อนี้แม่ลิงฮะกะ
มาน้อยนี่มาเบิ่งแน่นี่
มื้อนี้แม่ลิงฮะกะมาแต่ขายน้ำโอ้ย
นอนมานอนมานอน
สามสิเพื่อน
มานอน
เฮ็ดอีหยังกินอีหยังกัน
เหนื่อย
ฮะ เฮ็ดดิเอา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  หาวซะบ่ กินอีหยังกัน ฮะ อะดึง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  อะดิอะดึงดึงดึงดะอะดึงดึง ดะอะดึงดึงดึงดะอะดึงดึงเด้อลูกเด้อลูกเด้อ
แม่ใหญ่ก็เมื่อยจนเอานมมาเมื่อยแห้งก็ได้
เอ้ย เว้ย <laughs> มันรีบเข้าหัวเพิ่นอันนี้นะ มันรีบเข้าหัวเพิ่นอันนี้นะ เอ้ยเอาลูกไป
สนุกกับมันไปเรื่อยๆนะครับโฟกัสที่การสร้างคุณค่า
เต้นโดเต้นดงเต้นโดเต้นดงดึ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 ง ดึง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 เปิดกล้องมาเต้นโดเต้นดง
แล้วเดี๋ยวมันจะสร้างมูลค่า เมื่อคุณสร้างคุณค่าให้คนมากขึ้น
เออดึง ดึง ดึง
มูลค่ามันถึงเริ่มงอกแล้วคุณก็จะ
โอ้ย
ประสบความสำเร็จนะครับ
ก้อนค่ำนี่
ขอเสียงปรบมือให้กับประเทศที่มีคุณค่าด้วยนะครับ
ถ่ายคลิปก็ได้ถ่ายมื้อละน้อยพี่น้อง <laughs> ถ่ายคลิปก็ได้ถ่ายมื้อละน้อยบ่จบคลิปอยู่เล
หลังจากนั้นครับ
ย
ด้วยความตั้งใจนะครับ ผมค้นพบแล้วนะครับตลอดการทำชมรมพ่อรวยสอนลูกไทยลูกๆนะฮะ
หากะตื่นนี่ลูกชายหากะตื่น ตึง ตึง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 
ลูกเพจคนติดตามต่างๆก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับผมก็เลยตั้งใจว่าผมเอาจริงแล้วผมจะเอาจริง
ตึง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 
ตอนนั้นผมก็เลยมีความคิดว่า
อืมอืม
เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ไหม
เออ
ที่มันจะโคลนคนแบบเราขึ้นมา
เอ้ย เอ้ย
คนที่เคยมีชีวิต
เอาแพงแพงแพงแม่ดูแพงแพง
ลำบาก แล้วก็พลิกผันชีวิตตัวเองจนมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้
เอาแพงแพง เอาแพงแม่แพงแม่แพงแม่
เราก็เลยเริ่มสอนครับเปิดเป็นคอร์สสอนนะครับ
มีแต่น้ำลาย
ตอนนั้นคนเรียนไม่เยอะครับ คอร์สหนึ่ง10 คนก็เยอะแล้ว
แบตลายอยู่
ผมก็เลยตั้งโจทย์ว่าเราสอนด้วยแล้วเราก็จะ coaching เขาด้วย
ยังหลายอยู่เอาไปสัก
และทำให้ชีวิตเขาแบบดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลง 3 เดือนเปิดรุ่นหนึ่ง3 เดือนเปิดรุ่นหนึ่งปีหนึ่งเปิด4 ครั้ง
แม่ลิงก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเลยพี่น้องสิเป็นเดือนเลย เพราะว่าหยังเพราะว่า ขาตั้งกล้องแม่ลิงนะหักหมดสองอัน
แม่ ก็จะเดินเพลงไปที่ไหนแม่เนี่ย
ไม่มีใคร
ไม่อยากเบิ่งมันบ่มีแนวเบิ่งนะ
จักน้อยก็นั่งมาเลยนี่
รู้สึกเป็นไงครับ ห่อเหี่ยวกับชีวิต ทบทวนตัวเองว่า
ขาตั้งกล้องหักหมดสองอันพี่น้องเอ้ยแนวจับโทรศัพท์มันน่ะมันหัก บัดนี้แม่ลิงหาก็ได้อันซื้ออัน แนวจับโทรศัพท์มาใหม่ แบบจับเอามาเสือกอันมาต่อใส่กับขากล้อง ก็เลยได้ถ่าย บ่มีผู้จับกล้องให้แนวนี้แหละเอ้ยลิงน่ะจับบ่เป็นเอ้ยลิงก็ได้เอ้ยลิงก็จับกล้องให้ยังบ่เป็น ช่างเด้เนี่ยผมนี่ เอายางมามัดลิง ยางมามัดผม ยางมามัดผมมีบุญนี่ พอมัดแล้วนี่ พอมัดแล้วนี่
ว้าว ปาร์ตี้ก็จะจบแล้วสินะ
เอานมมากินกับลิง นมกินกับข้าวอันนมปาด ขนมปาดขนมปานขนมอึ่ง เอานมมากินกับขนมอึ่งไปนะ
ยังแม่
นมในตู้
เริ่มเผยความลึกลับของคำว่าแต่กันหลายครั้งหลายหนที่แต่มีประโยชน์มาก ใครมีคำถามเกี่ยวกับแต่ไหมจ๊ะ ไงบัตเตอร์คัพเธอจะล้อเลียนการสอนของครูอีกใช่ไหม ไม่ค่ะ จริงๆแล้ว
นี่นะ
ช่วยอธิบายความแตกต่างระหว่างคุณกับ
ก็ ถ้าสิกินตัวนี้เด้อมัน
เนี่ยบัตเตอร์คัพเธอตั้งใจ
แม่กินไปดู
กับเขาได้สักที ตอนแรกครูคิดว่าเธอจะล้อเลียนอะไรที่ครูพูดซะอีกนะ
ยำได้บ้างไม่รู้
หรอกค่ะ
ยำได้บ้าง
และเป็นอีกวันที่พวกเราปลอดภัย
ยำได้เยอะ
มือของ Powerpuff Girls และความสำคัญของแกรมมา
<laughs> เออเย้
ปฏิทินสุดน่ารักลงการ์ตูนชื่อดังไว้มากมาย ในราคาเพียง129 บาทเท่านั้น
เอา จับ
300 ออ
ฮูมันน้อยบ่แม่ เขาจับนะ
ส่งฟรี มีจำนวนจำกัด สั่งซื้อได้ทาง LINE Official @boomerangth
ถ้าอยากกินก็ไปซื้อเอาเองเด้อในตลาด ตลาดน้อยเนาะแม่เนาะ แม่นบ่แม่
คันมีบุญกินนำ คันมีบุญกินนำ
มีบุญกินได้ เขากินบ่ได้ เขาก็มีเงิน ก็ไปซื้อเนาะ
แต่ข้าวยังน้อยนะ ตลาดน้อยมาขายขนมอึ่งนี่คือว่าแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินแล้วแซ่บ แล้วข้าวแล้วน้ำย้อน
แซ่บบ่
แบบคุมื้อนี้พอปานนั้น
ทีนี้ถ้าบ่แซ่บว่าสิซื้ออีก
รายการ
ว่าสิซื้อพันเก้า
โบ๊ะบ๊ะกินใจ
ดูดิ ฉันอ่านหนังสือเนี่ย เข้าสมองฝั่งนี้แต่ไหลออกสมองฝั่งนี้
โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย เพลิดเพลินกับความสามารถอันหลาก
ไม่ใช่ขนาดผมว่าตลก
ห้ามพลาดในจิ๋วป่วนจอ พรุ่งนี้ทางช่องบูม
แม่
การ์ตูนมาแล้วก็เบิ่ง การ์ตูนมาแล้วก็ตั้งใจเบิ่ง
ฮะ
มีบุญนี่แหละ ตึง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  เบิ่งแม่ไปเบิ่งหม้อก่อน ไปต้มน้ำไว้ เดี๋ยวสิเกียมของไปขาย เกียมของไปขายอีกพี่น้อง นี่มันเริ่มแดดเริ่มหยังละ ทำอยู่เฮือนกับแม่ใหญ่เด้อ อยู่เฮือนกับแม่ใหญ่เด้อ
ได้แบบฟันน้ำนมน่ะ เดี๋ยวมานะ
ทำอะไรอยู่คะ
อยู่เฮือนกับแม่ใหญ่ มาลิงไปขายของนำแม่
นี่อะไรคะ บันทึกลับของ
เฮือนกับแม่ใหญ่จ้ะ
ใครคือพร็อพยู
บัดสิเขิน ว่าบัดสิเขิน ว่าบัดสิโดนสิโดน มานี่ก็ขอลาเด้อป้าลุง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมีบุญแหน่เด้อป้าลุงเอ้ย ไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดี บ๊ายบาย สบายดี บ๊ายบาย
ขอบใจที่ให้ยืมแปรงสีฟันนะบลอส ฮะ นี่
เอาล่ะเด็กๆ ขอให้